คะเป็นไตวายคือร่างกายเนี่ยเป็นความดันเบาหวานไทรอยด์เป็นพิษหัวใจโตข้อเข่าเสื่อมกระดูกพรุนข้างในมันเกิดรวนแปรกลายเป็นไตวายเฉียบพลันเคยเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นไตหนูทำงานเหลือ 8% วันที่ 4 ตุลาหนูจะต้องไปเจาะคอแล้วก็เอาเซอริตินมาค่ะ อยากก็ กินยา2ตัวเนี้ยยาอะไรว่ามันจะวิเศษขนาดนั้น กินไป12วันแรกถึงคิวที่จะต้องไปตรวจเลือด ค่าไตจาก 6.8 เหลือ 6.6 คือหนูนะคะเป็นไตวายคือร่างกายเนี่ยเป็นความดันเบาหวานไทรอยด์เป็นพิษหัวใจโตข้อเข่าเสื่อมกระดูกพรุนข้างในมันเกิดรวนแปรกลายเป็นไตวายเฉียบพลันเคยเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นการรักษาอะไรเนี่ยมันจะลำบากมากก็กลายเป็นคนป่วยติดเตียง อยู่ประมาณ3 เดือนนะคะไตหนูทำงานเหลือ 8% วันที่ 4 ตุลาหนูจะต้องไปเจาะคอแล้วฟอกแล้ว วันที่ 3 ตุลาเขามาหาหนู เอาเซอริตินมาค่ะ อยากก็ กินยา2ตัวเนี้ย นี่ยังดีขึ้นเลยยาอะไรว่ามันจะวิเศษขนาดนั้น เพราะไตเนี่ยไม่มีทางหายค่ะค่าไตคุณจะเพิ่มขึ้นจาก2ไป4 4ไป5 5ไป6 6ไป 6.8 ของหมวยเนี่ยสูงสุดคือ 6.8 แต่ของคนอื่นเนี่ยถึง 10 ถึงจะฟอกแต่ของหมวยทำไม 6.8 แล้วต้องฟอกเพราะหมวยเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ หมวยเป็นเบาหวานหมวยเป็นความดันคือโรคทุกอย่างในตัวมันตีกันพอมันตีกันเสร็จมันเลยทำให้อาการทรุดมาก กินไป12วันแรกถึงคิวที่จะต้องไปตรวจเลือด ค่าไตจาก 6.8 เหลือ 6.6 ถ้าทุกคนเนี่ยไม่มาสัมผัสกับตัวยาตัวเนี้ยตัวอาหารเสริมตัวเนี้ยทุกคนจะไม่รู้ความมหัศจรรย์ของเขา
ความโดดเด่นของเซอร์นิตินได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น Nutraceutical หรือเรียกว่าสารอาหารบำบัด หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ได้จากอาหารที่ผ่านการสกัดหรือแยกเป็นสารบริสุทธิ์ประกอบด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายมนุษย์มากกว่า 200 ชนิด เทียบเท่าได้กับกินผักและผลไม้ 10 จานพูนๆต่อวัน